สวัสดีครับน้องๆ ผมโคลเลอร์ครับ วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องถ่านหินให้รู้จักกันนะครับ เมื่อหลายล้านปีก่อน สภาพป่าในอดีตแตกต่างจากปัจจุบันมาก เมื่อต้นพืชที่เกิดขึ้นใกล้หนองน้ำตายลง มันก็จะล้มและจมลงไปในโคลน และเมื่อดินโคลนเกิดทับถมขึ้นมาเรื่อยๆ จนจมอยู่ใต้ดิน ซากพืชที่ถูกทับถมภายใต้แรงดันมหาศาลเป็นเวลานานหลายล้านปี กระทั่งโครงสร้างโมเลกุลของซากพืชนั้นก็เปลี่ยนเป็นถ่านหินครับ และตามประวัติศาสตร์ ประเทศแรกที่รู้จักการใช้ถ่านหินคือประเทศจีนครับ แต่ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายคือที่ประเทศอังกฤษในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมในเครื่องจักรไอน้ำต่างๆของสมัยนั้น และต่อมาก็กลายเป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนอีกด้วย และถ่านหินแบ่งได้หลายชนิดตามปริมาณธาตุคาร์บอนครับ ได้แก่ ถ่านหินพีทมีคุณภาพต่ำ ถ่านหินลิกไนท์ให้ความร้อนต่ำ ถ่านหินซับบิทูมินัสเหมาะสำหรับเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ในโรงไฟฟ้า ถ่านหินบิทูมินัสให้ความร้อนสูงแต่มีควันมาก ถ่านหินแอนทราไซต์ให้ความร้อนสูงและไม่มีควันครับ และในประเทศไทยของเราก็มีแหล่งถ่านหินที่สำคัญคือที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ซึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าที่สำคัญของประเทศ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย